สวัสดีครับ TSL Speaker ร้อยเอ็ดครับผม วันนี้จะพามาดูนะครับ เจ้าตัวทัดสูง หก เมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นทัดเหล็ก กัลวาไนซ์นะครับผม การเชื่อม เน้นทุกจุดนะครับ รายละเอียดทุกจุดต้องเน้นนะครับ แล้วก็เหล็กที่ใช้นะครับจะเป็นเหล็กหนา หนึ่งจุดห้า มิล นะครับ แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักตู้ลำโพงได้เยอะนะครับ รอยเชื่อมทุกจุดเราจะตรวจเช็คก่อนทำสีนะครับ จะไม่ให้มีรูจะไม่ให้มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เวลาตั้งขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ความกว้างของตัวทัดนะครับ อ่าหนึ่งเอ่อสองเมตรนะครับสองเมตร แล้วก็ความสูง หก เมตร ตัวฐานจะเป็นฐานกว้าง สองเมตรสี่สิบนะครับ สามารถเลี้ยงตู้ลำโพงได้ทั้งหมด สี่ใบนะครับ เทิร์นสามชั้นก็สิเป็น สิบสอง ใบนะครับ หรือท่านไหนอยากได้ฐานที่กว้างที่ยาวกว่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดเป็น ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอบถามรายละเอียดได้นะครับ TSL Speaker ร้อยเอ็ดครับผม